ครับเราให้ดูพลอยมรกตสองสีครับไซส์กะรัตประมาณกะรัต6ตังค์ครับ อันนี้ไปทำแหวนผู้หญิงสวยนะครับ มรกตสองสีไฟดีครับ ไฟจ้าเลยครับ เป็นพลอยกึ่งเผากึ่งดิบนะครับ พลอยธรรมชาติ สวยนะครับ ไฟแวววาวครับ ตรงกลางสีเขียวเข้ม รองลงไปรอบๆสีเขียวอ่อน สวยหายากนะครับพลอยประเภทนี้ครับ นานๆจะเจอสักเม็ดหนึ่งครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเขียวทั้งเม็ดหรือเขียว อ่อนเขียวทั่วเม็ด เขียวเข้มแต่ว่าจะมีลูกผสมอย่างนี้หายากนะครับ นี่ก็เป็นพลอยแปลกๆที่เรานำมาให้ท่านดูนะครับพลอยเก่า เดี๋ยวเราจะคีบให้ดูนะครับอันนี้เราดูใน ที่ไม้จับเนี่ยถ้าเวลาทำแหวนจะจ้าอย่างนี้ครับ ให้ดูว่าเวลาทำแหวนเราใส่เนี่ยหามเตยเนี่ย จะแวววาวจ้าอย่างนี้เลยครับ แสง น้ำขนาดพอดีพอดีทำให้แสง ลำแสงขึ้นไฟแวววาว พลอยถ้าเนื้อแก้วลำแสงจะดีครับ เราให้ดู เป็น เราจะจับให้ดูเป็นปักคีบนะครับปักคีบ คีบให้ดู ก้นนะ ก้น ดูกับนิ้ว ไฟสว่างดี ดูคีบให้ดูนะครับคีบให้ดู เราจะมีแสงอย่างนี้ครับ สีเขียวเข้มสีเขียวอ่อนๆแต่ตรงกลางเข้มสวยอะ ก้น รอยนี้สองสีครับ รอยสองสีสวยนะครับ หายากมากต่อไปครับ ทำแหวนนี่สวย สีธรรมชาติครับ สีธรรมชาติจะอมเหลืองอยู่ขอบๆนะครับ ชุดแรกเราให้ดูพลอยไพลิน อมเขียวอันนี้พลอยสีเขียวอมเหลืองนะครับ สีขอบๆจะสีเหลือง สวยงามมากนะครับไซส์กะรัตกว่าทำแหวน กำลังวงน่ารักสวยนะครับสนใจก็โทร 087-1505601 ครับ ร้านเจเจมจันนะครับ เราก็มีพลอยจันเก่าสวยๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้ดู นะครับ นิ้วจะหยาบก้านไปหน่อยแต่ว่าพลอยสวยสวยกว่านิ้วนะครับ ให้ดู พลอยจัดว่าเป็นพลอยที่ไฟดีมากนะครับ ในสายตาผู้อยู่ในวงการพลอยนะครับ เม็ดนี้สวยนะครับ